ได้ยิน
อันนี้ได้อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมที่ดินใน อ่ากทมหรืออ่าเขตปทุม ปทุมนะปทุมธานีอำเภอปทุม อันนี้ก็จะห่างพื้นที่ของเราก็สองไร่
หนึ่งงาน
สองไร่หนึ่งงานยี่สิบกว่าตารางวา อาจจะของเปิดมาที่
ตารางวาละ
ตารางวาละ สองหมื่นเจ็ดพันบาทถูกสุดนะฮะพี่ติดถนนแบบนี้เลยอาทางลงที่เห็นนะก็คือมาจากปากเกร็ดนะฮะแล้วก็ถนนอีกเส้นหนึ่งมาจากอ่า
เจ็ดพัน
อ่าปทุมก็คือ
มาจากเทศบาลบางปะดี
อ่าถนน อ่าบางบางกะดีห่างห่างกับเทศบาลบางบางกะดี
ก็ดีเออประมาณ
อ่าประมาณกิโลเดียว
ใช่ใช่
กิโลหรือห้าร้อยเมตร
อ่าประมาณกิโลอ่ะ
อ่ากิโลหนึ่งแล้วก็พื้นที่ของเรานี่แปลงนี้ อ่าสามารถพื้นที่สีแดงนะพี่สามารถขึ้นตึกได้สิบชั้นก็จะมองเห็นขึ้นสิบชั้นนะจะมองเห็นอ่าแม่น้ำเจ้าพระยา
ทำตึกสูงได้ และก็สนามกอล์ฟ
อ่าสนามกอล์ฟ อ่ารีเวอร์
เด่น
เดน กอล์ฟ
กอล์ฟ
อ่าห่างแค่กิโลเดียว
แค่กิโลเดียวมองเห็น
อ่าแปลงนี้นะแปลงนี้นะเดี๋ยวจะบอกเส้นทางก่อนแปลงนี้ก็มาจากปากเกร็ดอ่าถนนถนนสามเดี๋ยวนะ
อ่า
อ่าถนนของเราก็ อาจจะ
ถนน
จะจะมีถนนเดี๋ยวนะมันมีสอง อ่าถนนสามสี่ห้าครับมาจากปากเกร็ดเนาะ
เออ
แล้วก็ถนนอ่า ถนนสามศูนย์หกก็มาจากที่อ่าไปปากเกร็ดได้เหมือนกันปากเกร็ดเนาะก็มาจากปทุมธานีนี่นะพื้นที่ของเราก็สองไร่หน้ากว้างติดทางสาธารณะนี่ฮะตรงโค้งเนี่ยฮะ ตรงโค้งนี่นะตรงโค้งพุ่มไม้มานี่เลยพี่ มานี่เลย
ประมาณร้อยเมตร
มานี่เลยก็แล้วก็จะมีทางเข้าอ่าทางหลวงนี่ก็คือทางเข้าของเราเข้าแปลงนะ
ขอไว้แล้ว
ที่ของเราก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสองเมตรห้าสิบเนาะตารางวาละ อ่า
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะสองหมื่นเจ็ดพันถูกสุดนะฮะพี่
อ่านยัง อ่านยัง
เปรียบเทียบก็ที่ที่ฝั่งนี้นะเปรียบเทียบอันนี้
กำลังปลูกมะพร้าว
อันนี้ตารางวาละเป็นแสน อ่า
ตารางวาละหนึ่งแสนบาท
อ่าตารางวาหนึ่งแสนแต่อันนี้แค่ สองหมื่นเจ็ดพันบาท ถูกสุดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไปชม
ครับ
อ่า อันนี้ในพื้นที่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะรถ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 เยอะอยู่นะฮะรถเยอะอยู่เดี๋ยวพาไปชม อ่าพื้นที่ของเรา อ่านี่ทั้งหมด อ่าไปครับ เราจะมาจากรังสิตอ่าดอนเมืองก็ประมาณห้ากิโลฮะน่าจะใช้เวลาระยะเดินทางก็น่าจะอยู่ประมาณ สักสิบกว่านาทีเนาะเพราะว่าอ่าในเมืองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าการเดินทางช้าหน่อย อันนี้มาได้หลายช่องทางนะครับพี่
เดี๋ยวผมจะเดินวัดนะโฆษณา
อ่ามาหลายช่องทางในพื้นที่ของเราก็จะเป็นอ่าจะลึกกว่าถนนเนาะ จะลึกกว่าถนนต่ำกว่าถนน เนี่ยฮะ อันนี้อยู่ที่ปทุมธานีอำเภออำเภอเมือง อำเภอปทุม นี่ฮะ ถนนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะรอบๆ แปลงนี้มาได้สามช่องทางฮะสะดวกสบายสะดวกสบายมาได้สามช่องทาง เนี่ย พื้นที่ของเรา ไปครับเดี๋ยวจะพาไปชม อ่าตรงนี้ก็จะเป็น อ่าที่ทางเข้านะที่ทางเข้าของแปลง เป็นที่ทางเข้าของแปลงก็ อ่า ได้ทำทางเชื่อมกับทางหลวงไว้แล้ว อ่าเจ้าของก็ได้เชื่อมกับ อ่า ทางหลวงไว้แล้วอันนี้คือทางเข้าของเรานะฮะ นี่คือทางเข้าของเราหน้ากว้างติดถนน อ่า อยู่แปดสิบเมตรฮะ ในพื้นที่ของเราก็นี่ก็นี่นี่ก็คือทางเข้านะ ในพื้นที่ของเราก็จะต่ำกว่าถนนนี่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะจะต่ำกว่าถนนของเราสองเมตรห้าสิบเราก็บอกกันตรงๆในป่ากกทั้งหมดเลย
หน้ากว้างประมาณร้อยเมตรครับท่าน ประมาณ
อ่าพื้นที่ของเราก็จะติดอิตาเลียนไทยนะอิตาเลียนอิตาเลียนไทยนี่ฮะ ติดกับอิตาเลียนไทยเลยด้านหลังเขาของอิตาเลียนเนาะ ด้านหลังก็ของอิตาเลียนไทย พื้นที่ของเรา อ่าท่านใดสนใจฮะติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับเนื้อที่สองไร่หนึ่งงาน อ่ายี่สิบห้าตารางวาประมาณนี้นะมั้งพี่เนาะตารางวาละอ่าสองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ ตารางวาละสองหมื่นเจ็ดพันบาท เนี่ยฮะ เปรียบเทียบกับฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นโอ้โหเป็นแสนเลยพี่ เป็นแสนฝั่งนู้นสิบสี่ไร่เป็นแสน เนี่ยฮะ ด่วนครับด่วนครับก็ เอ่อสนใจก็นัดดูที่ได้ทุกวันเนาะ เนี่ยฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ วันนี้ผมมากับตะขอมอะ
ว่ายังไงครับผม
อ่าจบแล้วจบคลิปแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
สวัสดีครับ